เรื่องของพรานล่าสัตว์ในสมัยก่อนก็มันเหมือนกับคนทั่วไป ที่มีทั้งล่าสัตว์เพื่อการยังชีพ และการล่าสัตว์เพื่อความบันเทิง คนที่ล่าสัตว์เพื่อการยังชีพจะมีความสัตย์ต่ออาชีพของตนเป็นอย่างมาก และมีคติประจำตัวมากมาย อย่างเช่นไม่ล่าสัตว์ท้องแก่แม่ลูกอ่อน สัตว์ที่ยังไม่โตเต็มวัย หรือสัตว์ล่าต้องกินเนื้อได้ ไม่ใช่ใช้ประโยชน์เพื่อแค่เขี้ยวเขาหรือว่างาเท่านั้น เห็นคุณค่าของการกระจายพันธุ์ของสัตว์จะได้มีไว้ให้ล่าเป็นอาหารจนชั่วลูกชั่วหลาน พรานจำพวกที่ล่าเพื่อความบันเทิงนั้น มักจะเป็นที่รังเกียจแก่พรานท้องถิ่นทั่วๆไป จะแกล้งยิงทิ้งเสียก็ไม่อยากจะทำเพราะไม่ใช่วิสัย พรานพวกนี้มักจะพบจุดจบไม่ค่อยสำราญกับการกระทำมากนัก ส่วนมากก็จะถูกสัตว์เล่นงานเอาจนถึงตายเช่นกัน อย่างเช่นหมู่บ้านที่อยู่ตามริมผืนป่าแก่งกระจาน ตามที่เจ้าของเรื่องได้เล่าให้ฟัง ว่าหมู่บ้านของแกสมัยรุ่นปู่รุ่นย่ามีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์กันทั้งนั้นยังชีพด้วยเนื้อสัตว์และพืชผักตามป่าเขาเป็นหลัก การทำไร่นายังไม่มีมากนัก เนื่องจากว่ามีแต่ผืนป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลที่ราบลุ่มจะปลูกข้าวนั้นหายาก ทำไร่ก็พอจะเอาไว้ให้กินในครอบครัวเท่านั้น ยังไม่มีการขายผลผลิตภัณฑ์ใดๆ เพราะยังไม่มีการทำเป็นการค้าเกิดขึ้น อยากกินอยากได้อะไรก็แลกเปลี่ยนกันเอา ตามสิทธิ์ของที่ตนพึงมีเท่านั้น การที่มีพรานบางส่วนในแถบนั้นรวมกับพรานต่างถิ่น หรือพรานในเมืองอีกสิบห้าคนพากันเข้าไปล่าสัตว์สร้างที่พักเพื่อแสวงหาความบันเทิง โดยมีผลประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย ฝ่ายในเมืองได้เที่ยวได้ล่าสัตว์เป็นประสบการณ์ ฝ่ายพรานได้เงินได้ทองสินใหม่เป็นค่าจ้าง เหล้ายาบุหรี่นอกมีให้สูบให้กระดกกันแบบไม่อั้น จึงเกิดเป็นอาชีพใหม่ไป อาชีพที่ไม่ใช่แค่พรานท้องถิ่นเท่านั้น ชาวบ้านแถบชายป่าก็ล้วนรังเกียจไม่แพ้กัน สาปแช่งให้คนพวกนี้วิบัติในเร็ววัน เหมือนคำสาปแช่งที่มีมาอย่างต่อเนื่องจะเริ่มส่งผลจากการพูดกันปากต่อปาก ทำให้พรานที่มีทั้งฝีมือและวิชาอาคมบางคนเห็นแก่ลาภทรัพย์สินเงินทอง พาคนต่างถิ่นเข้ามาทำลายแหล่งหากินของตนเองมากขึ้น จนล่วงเลยเข้าไปถึงขั้นอวดโชว์ของดีที่มีอยู่ ให้คนต่างถิ่นได้รู้ได้เห็นเป็นขวัญตาไปด้วย อย่างเช่นพรานวัยกลางคนที่มีวิชาอาคมมากกว่าใครอย่างพรานเหลือ ได้โชว์ในสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจมากกว่าใครเพื่อน คือการให้ทุกคนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เพื่อความปลอดภัยเสียก่อน แล้วใช้อาคมแปลงร่างเป็นเสือไปต่อหน้าต่อตาของพรานทั้งหลาย และผู้ที่ไปด้วยกันต่างก็พากันตื่นเต้นและตกใจสิ่งที่ไม่เคยพบเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อนในชีวิต หลังจากเยื้องย่างอวดโชว์ประมาณสักสิบนาทีก็กลับคืนร่างมาเป็นคนดังเดิม หลังจากสร้างความตื่นตาตื่นใจได้แค่นั้นก็ยังไม่พอ พรานเหลือก็ยังพาพวกเดินเข้าไปในป่า เพื่อจะใช้วิชาเสือโชว์การล่าเหยื่อให้กับคนพวกนั้นได้ชมอีก โดยเมื่อเดินทางเข้าถึงป่าลึกเป็นที่พอใจแล้วก็สั่งให้ทุกคนรออยู่บนต้นไม้เช่นเดิม แล้วก็ใช้วิชาอาคมแปลงร่างเสือพุ่งทะยานออกไปทันที ล่าสัตว์และลากเอากลับออกมากองไว้ให้ดู โดยมีทั้งหมูป่าและกระจงกระต่ายอีกหลายตัวและอีกสองตัวที่สร้างความฉงนให้กับพรานพวกนั้นเป็นอย่างมากนั่นก็คือลูกเสือที่มีขนาดใหญ่กว่าแมวเล็กน้อยที่ถูกกัดคอจนตายทั้งคู่หลังเห็นว่าคงจะพอใจกับผู้ที่เห็นแล้วก็กลับคืนร่างมาเป็นคนดังเดิมเรียกทุกคนลงมาแบกเอาเหยื่อกลับไปทำอาหารที่เต็นท์พักโดยทิ้งซากลูกเสือสองตัวเอาไว้ที่นั่นเพราะไม่มีใครอยากจะกินเนื้อเสือมากนักหลังจากนำเอาหมูป่ากระจงและกระต่ายหลายตัวกลับมาทำอาหารก็พากันดื่มกินร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนานป่าที่เคยเงียบสงบก็คึกคืนไปด้วยเสียงปาร์ตี้เล็กๆของคนกลุ่มเดียวเท่านั้นสัตว์ป่าพากันนิ่งเงียบหลบซ่อนเพราะความหวาดกลัวและตื่นตกใจเสียงดังในค่ำคืนที่แสงจันทร์เพียงครึ่งดวงสาดส่องพอให้เห็นได้ถนัดตาหลังจากปาร์ตี้เล็กๆเงียบสงบลงคนพวกนั้นก็พากันหลับไหลไปทีละคนสองคนแม้แต่พรานที่มีความชำนาญป่าหลายคนกลับทำตัวอยู่ในความประมาทที่ลืมแม้แต่จะคิดว่าอันตรายใหญ่หลวงกำลังจะเกิดขึ้นแม่เสือกำลังเยื้องย่างเข้ามาใกล้ด้วยความเครียดแค้นเต็มหัวอกเต็นท์ใหญ่สองเต็นท์พรานท้องถิ่นสี่คนและพรานหรือนักเดินป่าจากในเมืองอีกสิบห้าคนรวมแล้วก็สิบเก้าคนรวมอยู่ในกลุ่มใหญ่ๆต่างก็เมาไม้หลับไหลกันละเกะละกะประมาณสักตีสองก็มีเสียงแหกปากร้องของคนที่อยู่ด้านนอกสุดเป็นพรานท้องถิ่นหนึ่งในสี่คนดังโหยหวนด้วยความเจ็บปวดจากคมเขี้ยวและกรงเล็บของแม่เสือตัวนั้นพาเอาทุกคนตะเกียกตะกายลุกวิ่งหนีกันสุดชีวิตคงเหลือแต่พรานเสือสมิงคนที่ฆ่าลูกเสือตายยังยืนจังกล้าท้าทายมัจจุราชอยู่อย่างไม่หวั่นเกรงมั่นใจในวิชาอาคมของตนเองเหลือคณานับแม่เสือคงจะจำกลิ่นที่ซากลูกน้อยได้อย่างแม่นยำว่าเป็นคนนี้แหละที่ฆ่าลูกทั้งสองตายอย่างอนาถทั้งๆที่ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใครเลยแม้แต่ครั้งเดียวเสือพรานกับเสือป่าก็ยืนจ้องตากันเพียงคู่เดียวเท่านั้นแล้วก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ศัตรูทันทีพวกที่เหลือก็วิ่งหนีและปีนขึ้นต้นไม้เพื่อความปลอดภัยกันหมดแล้วลุ้นระทึกกับการต่อสู้ที่ดุเดือดแบบไม่มีใครยอมใครระหว่างพรานเสือสมิงที่มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันและมีแม่เสือที่มาด้วยความแค้นถ้าเป็นพรานที่ขมังเวทด้วยกันคงจะรู้ผลว่าอะไรเป็นอะไรเพราะเสือพรานหรือจะสู้พละกำลังมหาศาลของเสือป่าแท้ๆได้เรี่ยวแรงที่ฮึกเหิมแต่แรกก็เริ่มหมดลง หันหัวจะหนีอยู่ล่ำไปแต่ก็ถูกงับคอสะบัดกลับมาฟัดไม่ยั้งเพียงแค่สามสี่ครั้งครั้งที่ห้าทำได้เพียงหันหัวหนีแล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวดคลุกเคล้าไปกับฝุ่นและเลือดสดๆที่ไหลเอ่อเปียกชุ่มทั้งล่างพวกที่ปีนขึ้นไปซ่อนบนต้นไม้แทบจะเมินหน้าหนีความสยดสยองของร่างพรานที่กลับกลายเป็นคนอีกครั้งถูกกัดกระชากฉีกเนื้อออกมาจนแทบจะจำสภาพไม่ได้กองอยู่ตรงหน้าแม่เสือเหมือนกับกองเศษเนื้อก็ไม่บานบางคนแทบจะคุมสติไม่อยู่มือไม้สั่นไปหมดความรู้สึกเหมือนกับว่าต้นไม้มันกำลังจะเตี้ยลงเตี้ยลงเรื่อยๆแม่เสือยืนหอบมองเหยื่อด้วยความสาแก่ใจ แล้วก็พลากเดินเยี่ยงย่างออกไปอย่างช้าๆหายลับเข้าไปในป่าลึกคนหนีตายพวกนั้นกอดต้นไม้อยู่กันยันสว่างเมื่อเห็นว่าปลอดภัยดีแล้วก็พากันปีนลงมาแล้วทิ้งสัมภาระรีบคว้าเอาแต่ปืนแล้วก็วิ่งหนีกันสุดชีวิตและเจอกับพวกที่ออกมาก่อนแล้วหมดเรี่ยวหมดแรงกันอยู่ระหว่างทางรวมกลุ่มกันได้ก็รีบเดินหนีออกจากป่าด้วยความหวาดกลัวจนหลุดรอดมาถึงหมู่บ้านต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปโดยไม่มีการพูดคุยอะไรกันอีกชาวบ้านและพรานทั้งหลายก็ไม่ได้ใส่ใจกับคนพวกนี้อยู่แล้วคนพวกนั้นก็หายลับไปจากวงจรของป่าอย่างถาวรรวมทั้งพรานท้องถิ่นอีกสองคนที่หนีรอดกลับมาได้ต่อมาพรานในหมู่บ้านจึงได้รู้ว่าคนพวกนั้นไม่โผล่มาอีกเพราะคงจะเจอดีเข้าแล้วจากสภาพศพของพรานสองคนที่อยู่กลางป่าแต่คนที่มีสภาพยับเยินจนแทบจะจำไม่ได้นั้นต่างก็จำได้อย่างแม่นยำว่าเป็นพรานที่เก่งทางวิชาอาคมและชอบจะโอ้อวดอยู่สม่ำเสมอจนพบจุดจบแบบแทบจะเมินหน้าหนีแต่สุดท้ายก็ต้องช่วยกันหาฟืนมาเผาศพกันอุอาจตาและได้นำเอากระดูกออกมาให้ญาติบำเพ็ญกุศลอโหสิกรรมให้แก่กัน ไม่อาฆาตโกรธเกลียดกันอีก